หรอครับ
ไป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 เลยไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
อันนี้เรื้อนเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องครับไม่ได้เรื่องครับไม่ได้เรื่องครับ
ฮะ
ไม่แล้วตอนแรกมาผมก็ไม่อะไรนะแล้วแบบมาแป๊ะแป๊ะแม่แป๊ะแป๊ะแป๊ะนี่คืออะไรอ่ะแม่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 ที่อะไรของมันอ่ะแล้วก็มารอบสองมาไกลแก่อะรอบแรกไปไปปุ๊บแล้วกลับมาใหม่แล้วก็ไปใหม่รอบสองกูหายกูก็คุยไปอีกแบบหนึ่งแม่งมาอีกอะถ้าประเทศเนี้ยไม่รู้จักกันอะมันไม่มีใครมาขับมาล้อหลอกกันหรอกถูกไหมขับมาได้ครับพี่ชายสวัสดีครับทำอะไรกันเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยได้
ฮัลโหลนายเป็นอะไร
แล้วคุณรู้สึกยังไงกับน้องอะตอนที่คุยกับน้องผมอะ
อะไรนะคะ
ตอนที่คุณคุยกับน้องผมคุณรู้สึกไงครับ
ฮัลโหล
ได้ยินปะ ได้ยินไหมแน่ได้ยินไหมฮัลโหลโลโลโล
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็รู้สึกดีแต่ว่า เฮ้ยพูดอยู่ฮัลโหลได้ยินปะ
เฮ้ยเปียกตัวไหนมา ป่วนแถวนี้วะ
ได้ยินเปล่า
ได้ยินแล้วคุณรู้สึกยังไงตอนตอนตอนคุยกับผมอยู่อะ
โหลพี่อย่าแว้นแถวนี้ พี่อย่า
มันเป็นอะไรวะไอ้
คุยกับ
เขาจะเคลียร์
เหี้ย
ใช่ไหม
ขอโทษนะครับ
โหลครับ
ไปครับ
โหลครับ
ไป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 เลยไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
อันนี้เลื้อนเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องครับไม่ได้เรื่องครับไม่ได้เรื่องครับ
ฮะ ว่าไงลูก
เดี๋ยวผมไปผับก่อนนะครับสวัสดีครับ
เองบอกลุงหรือบอกเขาอะ
บอกบอกบอกเขาครับ
เอ้า
เดี๋ยวผมพาลุงไปผับนะครับ
เอ๊ะ
ไปไปผับกับผมนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไรครับ
ลุงเหรอ
โอ๊ย
สองคนอะ
อ๋อลุงเพิ่งมา เอาเอา ใจเย็นลูกใจเย็นใจ
อ๋อดูไอ้แก่ก่อนเลยมึง
ไป ไปคุยต่อแล้วไปคุยต่อแล้วครับ อ่ะให้ให้ครับ ให้ให้
ไม่แล้วตอนแรกมาผมก็ไม่อะไรนะแล้วแบบมาแป๊ะแป๊ะแม่แป๊ะแป๊ะแป๊ะนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรครับเลื้อนเหรอมันจะมาเลื้อนเหรอแป๊บนึงครับผมคุยกับเลื้อนนะครับคุณตำรวจ คือจะมาเลื้อนเหรอครับหรือว่ายังไง
ว่า
เอ้ยอุ้มอุ้ม
ว่าเขาจะคุยหรืออะไรเงี้ยมึงก็
คุณ
ฮัลโหล
ต้องเตรียมใจ
คุณ
ครับ
ไว้ด้วย
พาคนนี้ขึ้นมาก่อนหน่อย คุณขึ้นมา
มานี่มานี่มานี่
ได้ได้ได้ เอาเอา เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้มึง
ฮัลโหลครับอ้าว
เอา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 เพื่อน กูตายปะ
ฮัลโหลครับ
เลือนใช่ป่ะคนดูมันเลือนป่ะ คุณเฮเลนมีรถไหม
ไม่น่า
ขึ้นมาเลน
มีอ่ะเต็มแล้วเหรอ
ว่างหนึ่ง
เต็มปะมันเต็มปะ
ขึ้นมาขึ้น
มาขึ้นไม่ได้วะ
ทำทำอะไร
เอ้ยเขื่อมึงมาดูดิไอ้ที่นี่แม่งเหลือน
ใครพี่
ไอ้อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
แสนเจ็ดรับหมด
เขาอยู่แลนด์เขาอยู่
อ๋อไอ้นี่เหรอเมื่อกี้มันก็มากวนต้นตีนผม
เออแล้วเป็นเป็นอะไรอ่ะมันมันแบบแม่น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 ที่อะไรของมันอ่ะแล้วก็มารอบสองมาไก่แก่อ่ะ
เมื่อกี้มาเรียกอะไร
เป็นควยอะไรเนี่ย
ใครทำอะไรพี่ผมวะ
เอ้ยมึงมึงลองชุบมันมาพูดดิ
เก่า
ถ้าเจอคนตรงสเปคกูก็ต้องถูกใจมากกว่าถูกต้องแน่นอน
มันเป็นอะไรวะคนดูอย่างนี้เลือนไหม
ของในตัว
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งปล้นนะดูไอ้นี่ก่อนนะ
มึงมาคุยกับกูนี่นี่
เนี่ยคนนี้คนเนี้ย
ลุงลุงผมลุงลุงเอ้า
ไม่ช่วยคนเนี่ยเออแล้วแล้วแล้วเลือนเหรอครับหรือว่าไงเอาถามตรงๆเลย
ไม่ไม่ได้เลือนครับไม่ได้เลือนครับ
แล้วทำไม
แล้ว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 ผมคุยอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วคุณมามาทำอะไรอ่ะ
เอาผมผมไม่ผมไม่รู้ครับขอโทษครับ
ไม่รู้ยังไงคุณมาสองรอบนะ
ผมมากับลุงผมไม่รู้ลุงคนนั้นเขาชื่ออะไรผมไม่รู้นะ
คุณมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็รอบสองผมมากับลุงไง
ไอ้ลุงคนนี้ไม่ผมเห็นมัน
ไอ้ลุงคนนี้ไม่น่าเลือนไอ้นี่ไม่น่าเลือน
ไม่ได้เลือน
เกี่ยวนะ
ไอเนี้ย
เออขายข้าวอยู่แต่คนนี้ไม่น่าเกี่ยว
แต่เนี่ย
มึงชวนมันมาคุยดิเขือ
แต่กางเกงแก๊งเขามั่วปะเนี่ย
ลุงรู้จักกันไหมครับ
ทำไมเนี่ยลุง
ฮะ
ลุงรู้จักกันไหม
มันมันขี่รถลุงลุงก็นั่งไปสิมันขี่รถลุงมา
อ้าวเลื่อนนี่ว่า
ไม่ผมจะไปผับไงผมไม่มีรถน่ะ
ผับมันไปทางนั้นเหรอ
แล้วก็ผมไม่รู้
ไม่เขือฟังมึงไม่ต้องพูดนะคือกูคุยกับเขาอยู่ใช่ไหมคือกูคุยกับเขาอยู่แล้วทีเนี้ยกูก็ยืนคุยก็แบบวนไปวนมาแบบมาจอดข้างๆแหละแม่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 อะไรอย่างเงี้ยกูก็งงว่าอะไรวะกูก็ปล่อยไปรอบสองก็มาอีกมากับลุงเนี่ย
ไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไรไม่มีอะไรแล้วครับของลุง
ลุงไปเลยก็ได้ครับถ้าลุงไม่รู้จักกัน
รถรถลุงอยู่ไหน
ทุดงเลยครับลุงทุดงไปเลย
ไปพาไม่ลุงก็ไม่พา
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยลุงว่าออกไปตรงนี้
แล้วไปส่งได้ทำไม
ไปส่งลุงเขาหน่อยไปส่งลุงเขาหน่อย
จุดประสงค์น้องคืออะไรครับน้องชายพี่ถามตรงเลยอย่าโกหกนะ
ผมผมผมไม่รู้ครับพี่ผมขอโทษครับ ผมหลอดความหลอดความเครียดมันขึ้นนะพี่ผมไม่รู้ไปทางไหนอ่ะ
ดูเอาดิ
แอบยังไงอะ
เขาขับวนหลายรอบเหรอ
อยู่หน้า
โอ้สองรอบอะสามรอบอะล้อลอกอะรอบแรกไปแล้วกลับมากูก็ไม่อะไรเนาะ
เจ็ดหมื่น
รอบแรกไปไปปุ๊บแล้วกลับมาใหม่แล้วก็ไปใหม่รอบสองกูหายกูก็คุยไปอีกแบบหนึ่งแม่งมาอีกอะ
ไม่บอกไม่รู้ทำไมไม่ถามอ่ะเลื้อนทำไมอ่ะโหล
ครับ
ไม่รู้ทำไมไม่ถาม
ขอขอโทษครับขอโทษครับ
เขาดูออกนะว่ามึงเลื้อนอ่ะบอกก่อนนะ
ไม่ครับไม่ครับ
เฮ้ยอันนี้กูให้ยอมรับนะไม่งั้นกูไปนายกเลยนะ
อันเนี้ย
ไม่ไม่ได้กวนครับไม่ได้กวนครับไม่ได้กวนครับ
เสียงมึงมึงล้อหลอกอยู่เลย
อ๋อผมผมไม่ได้กวนครับพี่
มึงเป็นใคร
กูไม่รู้ว่ามึงจัดการเลยไอ้เขือมึงจัดการเลย
เฮ้ย ไป สวย
มีอะไรบ้างวะไอ้เขือ
ไอชิปหายแล้วไอ้หนุ่ม
มีแบบว่าข้าวคือมา
มาแบบห่อให้มามามา
ไม่ต้องห่อเลยปล้นหมดตัวไปมันนายกเลยไปหานายกเลยเหลือไอ้เหี้ยกูไม่สงสารนะกูบอกก่อนนะกูบอกแล้วนะว่าแบบมันไม่รู้จักกันอ่ะถ้าประเทศเนี้ยไม่รู้จักกันอะมันไม่มีใครมาขับมาล้อหลอกกันหรอกถูกไหมขับมาได้ครับพี่ชายสวัสดีครับทำอะไรกันหรอครับอะไรอย่างเงี้ยได้ ถูกปะแต่อันนี้ตั้งใจแบบมากวนส้นตีนอ่ะคนดูกูว่าคนดูรู้เว้ยดูออกเว้ย
ไปจกสองคนอะไปปะ
ไปดิปะ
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 จะเพิ่งนะเอาไปจะเป็นนายกไหม
อ่ะพี่จะให้ผมทำไงกับมันอ่ะ
ไม่รู้ว่ามึงเอาไงอ่ะกูถามครั้งสุดท้ายมึงมาเลือนใช่ไหมอย่าอย่าตอบคำเดิมนะ
ได้ไหมอะได้ไหมได้ไหม
หืม
ได้ไหมได้ไหม
อะไรได้ไหมคืออะไรคืออะไรสามีเป็นไรฮะ
พี่
ไปดิ
ผมถามว่ามาเรือนใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ใช่ครับ
แล้วทำเพื่ออะไรครับ
ก็ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ถามด้วยผมขอโทษเด้อ
เอาให้โอกาสตอบนะตอบแบบตรง
ครับ ตรงๆเลยครับพี่
ๆแล้วแล้วแล้วตอนที่โอ้โหมาอย่างสะท้อน
ผมผมไม่มีหูฟังครับ
เพิ่งกลับมาบ้านเพื่อนน้ำแล้วก็เพิ่งเปิดคอม
งั้นรอแป๊บหนึ่งครับผม ticket แป๊บ
ใช่
กดไปกดมาครับ ขอโทษสองแสนครับ ไปกดมา
เท่าไหร่นะครับ
ไม่ใช่มึงครับ
อ๋อขอโทษครับพี่
มึงรอก่อนครับ
อ๋อ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เก้าครับ
นี่ครับขอโทษครับ
รอก่อนครับกางเกงกางเกงม่วงอ่ะ
user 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 user
เมื่อกี้ใครโดนชนอ่ะคนไหนโดนชน
รู้เหรอไม่รู้หรอกพี่เขาเขาก็ปึ้งหมดอ่ะ
ฮัลโหลครับนายก
ครับว่าไงครับ
ขอขอคุยหน่อยครับ
ว่าไงมีอะไรเอ่ย
เขื่อมันนี่ คือคนเนี้ยคือพี่อะคุยกับคือผมอะเออคือพี่น่ะคุยกับผู้หญิงอยู่สามคน
ครับ
คุยอยู่ไอ้ตรงริมฟุตบาทอย่างนี้แหละแต่อยู่ข้างบนเนี้ย และไอ้ไอ้หนุ่มคนเนี้ย ขับมาไม่รู้จักกันนะแล้วก็เหมือนเปิดเปิดเปิดโหมด shouting อ่ะแงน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 อ้าวแล้วทีเนี้ยเหมือนล้อลอกอ่ะไปไปกลับมาไปรอบหนึ่งกลับมาอีกรอบ ก็แบบแงนแงนแล้วก็หายไปแวบหนึ่ง และกลับมาใหม่มากันสองคนมากับลุงแก่ๆแต่ลุงแก่ๆเขาไม่รู้เรื่อง เขามาด้วยกันเฉยๆ ก็เลยปล่อยไป มันมาสองสามรอบอ่ะ
อ่ะ
อืม คือ พี่ต้องเขาพี่อยากรู้ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะ
คนไหนคนไหน
คนเนี้ย
ไอ้นุ่ม
ครับครับครับ
ไม่มันมันมันเป็นยังไงเหรอทำไม
เพราะผมผมขับมาสองรอบไงแล้วก็รอบที่สามผมไปใช่ไหม
ไม่แล้วไม่แล้วแล้วรู้จักกันเหรอ
ผมไม่รู้ครับก็ผมไม่มีรถผมเลยจะยืม
ไม่คุณมีคุณมีมอไซค์ตอนคุณขับมา
อันนั้นของใครไม่รู้พี่
ทำไมทำไมเสียงเสียงเองมันสะท้อนแบบนั้น
เพราะผมผมไม่ผมไม่มีหูฟังครับ
อันนี้ก็อยากให้ลองดูเฉยๆว่าถ้าเองบอกความจริงพี่ ไม่อะไรนะ
ผมผมไม่โกหกแล้วพี่
มันมันมันเป็นไปได้หรอไม่รู้จักกันแล้วแบบมามาอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมผมไม่รู้ครับโทษครับ
ขอเช็คข้อมูลก่อนนะ
เจลองย้อนกลับไปดูให้พี่หน่อยดิตอนที่พี่คุยกันอยู่สามคนมีคนเนี้ย แล้วลองดู
ครับพี่
ผมผมนี่ไงผมแวะไปงั้นงั้นใส่คนนู้นคนนี้มาผมไม่รู้อ่ะผมไปกาลาดกลางมา เขาให้ผมทำ
ใช่หรอ
จริงจริงจริงพี่จริง ไปถามคนในกาลาดได้เลยพี่ ผมไปงั้นงั้นมา
มันดูเลือนนะอย่างนั้นน่ะน้อง
เพราะผมผมไม่รู้พี่ขอโทษครับ ผมเห็นคนเขาชอบใจนะผมนึกว่าเขาชอบไง
โอ้ยบางคนเขาก็ไม่เล่นไง
อ๋อผมขอโทษพี่
เขาไม่ได้ว่าเขาอีโก้นะ
ไม่เราบอกเราบอกคนคนเขาชอบใจใคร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 ชอบใจ
ไอ้เจสวน
บอกน่ะมันมันเอาไปบอกเพื่อนมันมาดูมาลุมดูผมน่ะ
มีคนชอบใจใครบอก
ยังไง
ผมผมบอกเนี้ยแน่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 อย่างเงี้ยมันมันชอบ
ดูดิ
ไม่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 ผมผมสงสัยตรงว่าเราบอกคนชอบใจใคร
ผมไม่รู้จักอ่ะเขาบอกเขาชอบใจอ่ะเขาพาเพื่อนมาดูใหญ่เลยอ่ะ
ใครอะครับ
คนที่กาลาดกลางนะครับ
อ๋อชอบเวลาเราแงนแงนแงนใช่ไหม
ครับผมก็นึกว่าแบบเออผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็แวะไปทั่วเลย
แงนยังไงนะ
แน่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 อันเนี้ยประมาณเนี้ยครับพี่ชาย
ถามนายกดิอย่างนี้มันเป็นยังได้ไหมถามเขาดิ
มันมันได้ไหมครับมันมันได้ไหมครับแบบนี้
ไม่อันนี้น่าจะเพิ่มแบบ
อ่ะเองเองเองก็รู้ใช่ไหมว่าเองมาหาพี่รอบหนึ่งสองรอบแล้วพี่พี่ก็ไม่ได้เล่นด้วยกับเราถูกไหม
อ๋อผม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 นึกว่าอันนี้ไงพี่ผมไม่รู้อ่ะพี่ ผมไม่ได้ยินเสียงพี่อ่ะตัวครับ
รถรถ
รถรถญี่ปุ่นครับพี่
อืม
บัตรเลขอะไรอ่ะ
นึงนะผมย้อนดูโกอยู่กัน
อยากได้ปากหลาม
โอ้โห
เอาเราเราเล่นคอมเราไม่มีหูฟังเหรอครับ
ไม่ไม่มีครับหูฟังผม
แล้วพูดได้ไงอ่ะ
ผมมีแต่ไมค์ครับ
อืม
ไมค์กับลำโพงอะครับ
เห็นฟ้าไหม
แป๊บนึงนะผมขอย้อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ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 ย้อนดูดูโกแป๊บแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ได้ชัวร์ใช่ไหมครับว่าไม่เลือนจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เลือนครับ
เขื่อเชื่อไหม
ผมเห็นคนเขาชอบใจผมก็ทำไง
ไอเจเชื่อไหมเจเขาบอกเขาไม่เลือนอ่ะ
ลองลองดูก่อนไหมล่ะพี่ผมไม่รู้
คนดูเชื่อปะ
นายเป็นเพื่อนพวกนามสกุลออสตาอีกแล้วเหรอถ้ากวนถ้ากวนเดียวกับออสตาเนี่ยล่ำเลยนะ
เลี้ยงลูกบอลเหรอ
เออไปเฮ้มึงก็ดูมันเดขอขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับอะไรครับ
ขอดูบัตรหน่อยครับดูบัตรบัตรประชาชนอ่ะ
นี่นี่
กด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 
ฮะ
สิบห้าครับพี่ แล้วโชยูเลยนะพี่
เรียนเรียนอุ้มหน่อยได้ปะ
ทำไม
ชาโคเหรอ ชื่ออะไรชื่อชาโคเหรอ
ครับชาโคครับ
ขึ้นปะ
หืม อะไรนะ
ฮัลฮัลโหลไอพอด ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมีเรื่องอะไรวะ
ไม่ได้ยินแป๊บนึง
พี่ต่ายไม่ได้ไปนอน
ของมาใหม่ดิเพื่อน
พี่ต่ายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
มันขึ้นเว้ยแต่ว่ากด
อันนี้ตัวป่วนบางแสนปะ
น่าจะขึ้นไม่ได้
เป็นรถญี่ปุ่นด้วย เต็มบบเลยดิ
พี่ยังอีกเยอะ
คนดูว่ามันเลือนไหมวะหรือหรือไม่เลือน รอนายกอยู่
ไม่ไปโซนดีกว่าตอนนี้มันเปลืองของ ไปโซน
สำหรับคนดูมองเข้ามา
ไปไป
ผมอยากรู้เฉยๆอะ
ปะปะ มายืนเอ๋ยตรงนี้ ไม่ค่อยจะแซมแรมเท่าไหร่หรอก
ไม่น่าเลือนโลเขาหรือเปล่าอืมถามได้ มันฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับอันนี้เล่นโลเล่นโลแบบนี้เหรอ
หนุ่ม
มีใครมีข้าวปะ
หนุ่มทำไมผมดู
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หนุ่มทำไมผมดูในโกทำไมเรา ผมดูจาก ในโก
อะไร
พี่ตอนเนี่ยทำไมเราจงใจขับขับรถมาทำทำอย่างนั้นนะ
อะไร เอาผมผมมันนี่ไงผมรถรถญี่ปุ่นใส่คนอื่นเขาอะ
ฮะ
คำพูดแม่งแบบ
ผมไปทำเล่นๆไง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า
คนอื่นมีตั้งเยอะนะ
โอเคนะคะโหล
อันนี้มันเป็นโลเราเหรอ หรือว่ายังไง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็โลแบบกวนส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับเป็นก็กวนกวนๆนะครับ
ใช่เปล่าตอนตอนที่เรากรอกมาเราเอาดีๆนะพูดให้มันตรงตรงตรงๆนะ
ครับกวนๆครับ
ตอนเรากอกกอกกอกเล่นโลเราเป็นโลอย่างนี้ใช่ปะ โลแบบ
กวนๆนะครับ
อืมก็ไม่รู้ว่าก็อยู่ที่นายกอะท่านท่านดูแล้วผมผมไม่รู้ว่า
ไม่มีเลยเพื่อน
เพื่อนมา
เมื่อกี้ใครโดนชนบ้างอะ
หนูโดนครับ
เลขอะไรครับ
หนูโดนอ๋อไม่เป็นไรก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรครับได้เงินมาแล้วเลขอะไร
มีใครไหมข้าวไหมขอซื้อข้าวหน่อยได้ไหม
เลข
เจ็ดสามสองครับพี่ตอน
อ่ะแล้วใครอีกอะใครโดนชนอีกแก๊งเราอะมาเอาเงินอะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เขือเลขอะไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาไปนั่นแหละ
ไม่เอาไปแบ่งน้องไปเลขอะไร
เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ไม่ไอคนที่โดนชนอะแบ่งคนละห้าหมื่นนะมันมาสองแสน
ใครโดนชนยิงมา
โดนโดนชนเพื่อน
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งพี่
เก้าหนึ่งศูนย์เพื่อน
อันนี้ผมโดนจริงนะผมยืนอยู่นะเมื่อกี้
นนายกคิดว่าไงอ่ะอันเนี้ย
โดนชนเต็มเต็มลำเลยเมื่อกี้
แป๊บนึงนะผมขอดูดูโกแป๊บ
ต้องครับต้องครับ
ไอ้นี่มันเพชรเหรอไอ้ไอ้โกเจมเลือนนะแต่ไม่ไม่ขนาดนี้วะไอ้ยมีใครรู้จักโกเจมบ้างอ่ะ
รู้พี่รู้ทำไมอะ
มัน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 เลือนนะแต่มันไม่มันไม่เหมือนแบบเนี้ย
โอเค
ไม่ไอไอเจมมันคอนเทนต์พี่เจมอ่ะ
ไอ้หนุ่มเองอยู่เฉยๆได้ป่าวะ
เอออยู่อยู่เฉยๆได้ไหม
อ้าว อ้าว แล้วแล้วแล้วผมอ่ะ
คิดคิดว่ายังไงครับ ให้ให้คำตอบเขาหน่อยครับฮัลโหลครับนายก อยู่ไหม
นี่ขอข้าวสารดีไซน์
เลขอะไรเอาข้าวเลขอะไร
มาเพื่อน
ขอใครอะขอข้าวหน่อยได้ไหม
เลขเลข
เฮ้ยพี่บัสพี่จอถาม
เก้าหนึ่งศูนย์พี่ขอบคุณครับ
มีใครขายข้าวไหมคะในเนี้ยจะตายหาแล้ว
เลขเลขอะไรอ่ะเปล่าเลขอะไร
หนึ่งเจ็ดสามสาม
เพื่อนเปล่าครับ
เท่าไหร่คะ
ไปไปไป
สองครับสองสองสองน้ำ
เท่าไหร่คะ
สองครับ
ผมมีรถ